บัวบานใส่บาตร สาธุครับ เฮ้ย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  ขนาดใส่บาตรยังเต้นอ่ะ
เต้นอย่างเดียวเลย
<laughs> สาธุ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มานี่มา มา
เป็นไงขาคือ มันหนาวหรือว่ามันอยากดิ้นอย่างเดียว มันเป็นยังไง
ดู มือตูมมาลอยครับ
จัตตาโร ธัมมาวาทันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ไป เข้าที่พนักพักพิงนะฮะ เนี่ยยังมีตีนเขี่ยอยู่นะ นั่นนะ ชื่นเมื่อวานก็จับไม่ได้นะ
มาพูด
เมื่อวานจับเลยวะ ชื่นไหม จับอะไร
แม่มากจับอะไร
เราเพื่อจับอะไรนี่ ฮะ
จับอะไรไปไหน
ฮะ
มันมีผู้ใดจับได้
เฮ็ดจังไดคือจับได้ นั่นไหม
จับไปนั่นเนาะ จับอย่าง
จับไปผูกไหม เมื่อวานไหมตอนแรกไหม
นอนอยู่นั่นครับ
อ๋อ
มันหมดจะให้มันปล่อยนอนอยู่นั่น ที่สิงที่เสือ
แม่มายังมาจับ เรา เพิ่นว่าอยู่ มาจับแล้วกูมันไปดี
บ่ให้จับนี่คือ บ่ให้เพิ่นได้ขึ้นจังซี่บ่ อ๋อ ดื้อ
กันอยู่หั่นแล้ว จับแล้วเดี๋ยวมา
อืม หายแล้วบ่คะใครแน่บ่
นี่ครับไม่เป็นไร
ชื่นครับไม่ให้ใครจับเลยชื่น เดี๋ยวพาบัวบานไป หาเดินเล่นนะ สักพักก่อน แล้ววันนี้จะพาเจ๊ ไปผสมพันธุ์นะครับ บัวบาน คิดดิ โอ้โหดูสภาพครับ หมุนไงง้อง โชว์เตะหมาเลย ชื่น ขึ้นก็ปล่อยให้น้องคนเดียวชื่น ไม่คิดหอดน้องวะ บัวบานบ่นคิดถึง พี่ชื่นใจนะครับทำไมพี่ชื่นใจ ทำตัวแบบนี้ ไม่ให้ใคร จับนะฮะ ถ้าจับไม่ได้ก็ต้อง วุ่นกันอีก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ ว้าว นะ ตื่นมาเช้าๆดูบัวบานก่อน FC ไร้สดก็ไร้ไม่ได้ ไอ้รูปหนุ่มรูปหล่อ เมื่อวานเราดู คลิปชื่นใจ ของขึ้นนะกับพาเจมี่ร้อง ปริ้วปราวปริ้วปราวปริ้วปราว เนี่ย ไอ้หนุ่มบัวบานเราก็ปริ้วปราวปริ้วปราว บัวบานขี้ดื้อ ดูตอนเช้าๆดูสิ เป็นยังไงบ้าง หาเดินเล่นไหม เดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่นนะ หาอุ้มบุญไปหา น้องดาว นะ หากินของฟรีนะ นักเลงไงเนาะเฮาเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นเนี่ยครับ แบบ วันนี้พ่อขี่เป็นยังไง อ้วนปุ้งอยู่ ไปหาขึ้นรถเล่นบ้านดาวเนาะ คนเก่ง คนเก่งของพ่อเนาะ ปล่อยชื่นไว้ชื่นดื้อ ชื่นไม่ให้จับนะครับแม่มายังไม่ให้จับเลยเมื่อวานโอ้ยมันทำไงดีแล้ว ปัญหานะฮะปัญหาก็คือ เมื่อเขาไม่ให้จับแล้ว เราจะมาวิ่งเล่นอะไรทั้งวันมันก็ไม่ใช่ครับเสียนิสัยหมดช้าง เป็นตั้งแต่เมื่อวานก่อน พอเราจะผูกก็เตะขาออกเนี่ย ทำให้เราผูกไม่ได้แล้วก็วิ่งเล่นอยู่เนี่ย ถ้าไปที่อื่นก็จะวิ่งหนีไปทั่วทีปทั่วแดนเลย ทั่วทีปทั่วแดน ยากต่อการจับปัญหาครับ ติดนิสัย เดี๋ยวเตรียมตัวพาบัวบานไปเดินเล่นก่อน สวัสดีครับรอติดตามชมนะฮะ